ได้อยู่ มิดหัวอยู่ <laughs> ได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม อุ้ยได้ครับตัวเบลอเลย ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ สองตัวเหรอ โอ้ยปลากดครับท่านผู้ชม ปลากดปลากดปลากด ตัวอะไรวะ ใจดิ กดน้ำจืดครับ เออ โอ้เบลอเลยท่านผู้ชม <laughs> ได้แล้ว มีสองตัวครับ
ตัวหนึ่งปลาอะไรอ่ะเหมือนกันใช่ไหมกับตัวเล็ก ปลาดุกเหรอ
ปลากดน้ำจืด
อ๋อนี่เหรอปลากด
อืม ใหญ่มาก
ทำไมมันเหมือนปลาดุกอ่ะ
ท่านผู้ชมดูตัวเบลอเลย โอ้ให้คู่กันนะครับ เฟี้ยวเลย
แม่ไปทำปลาเค็มเหรอ
ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม น่าจะประมาณเกือบโลครึ่งโลแล้วนะเนี่ย ตัวแค่เนี้ย
อืมอย่าอย่าเขย่าอย่างนี้เอาเอาเขย่าใส่ในนี้เลยสิ เออนั่นแหละ
เดี๋ยวไปใส่ในในนั้นก่อน ใหญ่มากเลย ตัวพระเอกเลยท่านผู้ชมดูดิ อ่ะเดี๋ยวไป มันไม่เหม็นคาวเลยเห็นไหม ถ้าบ้านเราเหม็นคาวปะ
อืม อืม
เออเนี่ยปรากฏน้ำจืดจะไม่จะไม่ค่อยมีกลิ่นไม่กินไม่มีกลิ่นคาว
ปลากดน้ำจืด
อืม เอาแล้วที่ใส่ไปไหนอะ
ตรงนั้นน่ะ
เอาไม่เอาไปอยู่
กลัว
นี่ ปรากฏน้ำจืด เอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือไม่มันไม่มีกลิ่นคาวนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นปลากดบ้านผมเนี่ยเป็นเป็นน้ำ อ่าน้ำน้ำก่อยนะครับมันน้ำก่อยมันกลิ่นคาวแรงมากเลย แต่นี่น้ำจืดมันไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ
กระโดดกัดมือเราไหมเนี่ย
โอ้ยไม่กัดหรอยบ้า น้ำค่อนข้างลึกนะครับตรงนี้ นี่วันนี้เขาไม่เปิดประตูน้ำนะครับ ปกติเขาจะปล่อยประตูน้ำ เปิดประตูน้ำอย่างแรงเลย วันนี้เขาไม่เปิดนะครับ รอบนี้โดนไหม ไม่โดนครับ โดนปะ ไม่โดนโดนโดน ได้อยู่ได้อยู่ตัวหนึ่ง
เออปลาตะเพียนตัว
ปลาตะเพียนครับตามโจทย์ของเรา ตะเพียนเหรอ
อืมตะเพียน
พูดใหญ่หน่อยนะ
ก็เท่าตัวเมื่อกี้เลย
ตอบโจทย์ใหญ่กว่าไปหน่อยนึง
เออใหญ่กว่าหน่อย เราว่าถ้าไซส์นี้เยอะๆกำลังดี
อืมใช่ โชว์หน่อย นี่ ไปสวย
หางส้ม
โอเค สามตัวครับแล้วก็หนึ่งตัวใหญ่ แล้วก็ได้ได้ตรงเป้าหมายก็คือปลาตะเพียนอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ มาแล้ว นี่ นั่นนะปลาขึ้นเต็มเลยครับ นั่นนะยิบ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 
หวานตรงนี้โยนไปนู่นได้ไหม
โอ้ไม่ถึงนี่ครับ <laughs> เวอร์แล้วครับโอ้โหใช้เครื่องยิงเลยไหม
เออ
เครื่อง อาร์ พี จี อ่ะ
เออ
เดี๋ยวผมก็จะเดินลงไปนะครับ ตรงนั้นน้ำมันแห้ง ลึกลึกลึกขี้โคลนครับโอ้ขี้โคลน ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ จิบจิบจิบ โอ้โหครับเต็มแม็ก โอ้โหยุ้ย เพียบเลยยุ้ย โอ้หลายตัวเลยท่านผู้ชมน้ำมันแห้งนะครับ โอ้นาทีทองครับตรงนี้น้ำเขาดูดน้ำเข้านานะครับน้ำมันแห้งนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นร่อง ร่องร่องน้ำนะครับ ลึกนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับแห้งมาก โอ้เลยปลายังขึ้นอยู่เลยนะครับ เจ๊ใส่ลุย
ฮะ
<laughs> เจ๊ใส่ลุย
โอ้ อะไรกัด
อ้าว เก็บเลยจ้านู่นน่ะเพียบเลยจ้า เก็บไปเรื่อยๆเนาะ
ไม่มีถุงมือเลยอ่ะ
ไอ้นี่มันไม่มีตะมันไม่ค่อยมันไม่ทิ่มหรอก
ไม่มีอะไรจับเลยอ่ะอ้วน
ตรงนี้มันไม่ทิ่ม
ทำไมมันดำๆอ่ะ
ก็ขี้โคลนนะ
เหรอ
อืม ไปต่อครับมันขึ้นครับ มันขึ้นยั่วครับมันขึ้นยั่ว
เขย่าตรงเนี้ยมันไม่
โอ้โห เละครับเละ ทีเด็ดเฉพาะกิจ แห่งประเทศไทย ทีเด็ดเลยครับ หลายตัวครับท่านผู้ชม โอ้โห ปลากระดีนะครับโอ้โห ตรงนี้น่าจะรวมทุกอย่างเลย นี่ฉากนี้สวยอุ้ย ไอ้เกือบไปแล้วมึง โอ้โห พี่จัง พี่จังทุ่มเทจริงๆ พี่จัง พี่จังเดินไม่ได้เลย พี่จัง อุ้ยพี่จังโดนอะไรทิ่ม โอ้โห มันจะหนีพี่จังไปนะครับเมื่อกี้ตามไปเก็บมาได้ เละเลยครับบอกเลยคำเดียวว่าเละครับเละเละ ยืนไม่ได้ตรงเนี้ย
หัวโขก
ได้หลายตัวครับท่านผู้ชม เก็บครับ
เนี่ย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 แมลง
ได้หลายตัวครับ <coughs> ไปกำลังกินนะครับ สามนิ้วขึ้นนะครับ แต่ปลากระดีก็จะค่อนข้างจะประมาณสองนิ้วนะครับ ปลากระดีโตได้ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ระมนไป โอ้โห ดูไม่มีตัวนะ เพียบเลย ขอว่าอีกทีเริ่มเลย อืม นี่ตัวใหญ่ ขออีกนิดนึง ยังมันอยู่ครับ อย่าว่านแนวยาวนะครับ แนวยาวปึ๊บโอ้โหพอดี โอเคครับท่านผู้ชมสวยงาม
น้ำอีกทีอ่ะแบบ เวลาลาก
เพียบ
ขาดหมดแล้วเนี่ย พร้อมออก
ตัวเล็กๆเราก็จะปล่อยนะครับเพราะตัวไหนที่มันแบบเล็กเกินไปนะ เราก็จะไม่เอานะครับ เราก็จะย้ายที่นะครับโอ้โหได้เกือบครึ่งถุงเนี่ย โอ้เพียบเลย ได้ปลานิลครับท่านผู้ชม ปลาอ้วนด้วยสะอาด สามตัว สามตัวครับ อู้ ยกแก๊ง <laughs> ยกแก๊ง ยกแก๊ง โอเคครับ